แม่อาหารปลาอยู่ไหนอะหนูหาไม่เจอ
ก็มันหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง แม่เป็นคนให้มันเอง
งั้นเดี๋ยวหนูออกไปซื้อนะ
แล้วจะไปยังไง ให้แม่ไปด้วยไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหนูไปเองจะนั่งเรือไป
ก็ผมรู้สึกดีนะครับเพราะว่าช่วงเวลา5ปีมาเนี่ย ผมแทบจะไม่ต้องซื้อน้ำหอมสักขวดเลยอะครับเพราะว่า เวลาที่ผมตัวผมเหม็นๆนะครับแล้วก็ ซักเสื้อเนี่ยตากอะไม่ค่อยแห้งอะ ตัวมันจะเหม็นใช่ไหมครับแต่เวลานั่งเรือเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับตัวผมเหม็น ผมต้องขอบคุณคลองที่นี่มากเลยอะครับผมก็อยากจะให้หน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานที่แบบเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาดูแลบ้างนะครับ แล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนที่อยู่ละแวกเนี้ยให้เขารู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ทิ้งน้ำเสียหรือว่าขยะลงแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยกุ้งหอยปูปลาคงอยู่ไม่ได้ครับ แล้วขนาดปลาซักเกอร์นะฮะซักเกอร์อะฮะ ที่อึดๆนะฮะในน้ำเน่าเนี่ยผมว่าฮะก็ตายยกลังฮะถ้าอย่างเงี้ยนะครับโอเคให้ผมรีบไปก่อนนะครับ
10 กว่าปีผ่านมาที่ทำมาเนี่ยอยู่กับเรือมาเนี่ย ก็เน่านะ ก็มีน้ำมันเน่าแหละน้ำดำ น้ำบนตึกบนอะไรมันก็ลงมาตลอดเนี่ย ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องดำโอ้ยน้ำเน่าสีดำนะเหม็น เหม็นนี่ก็เยี่ยวอ่ะเน่าอ่ะ เหม็นเยี่ยวเน่าดีๆอ่ะ แล้วก็มันก็เหม็นเนี่ยมันไม่หมดไปหรอกสะอาดได้ยังไงล่ะ ก็ดูคอนโดสูงสูงเสริง คอนโดสูงสูงมันก็เปิดมาจะไปไหนมันลงคลองไม่ได้ เขาไม่ได้มีบ่อบำบัดนี่ไหมล่ะไม่ใช่โรงงานเนี่ยอย่างนี้มันก็ลงนี่ก็ลงนี่มันลงหมดสูบออกก็ปืดปาดปืดปาดนี่ยังดำปีเลยเนี่ยยังก็โอ้โหกินไม่ต้องพูดถึงอะ
ก็ตอนแรกก็เหม็นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำนานๆไปแล้วก็ชินไม่เหม็นแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นแล้ว มันก็เกิดจากที่ชาวบ้านเขาทิ้งลงคลองบ้างอะไรนะ ชาวบ้านเขาทิ้งลงคลองบ้างอะไรแบบนี้ เพราะแถวนั้นชาวบ้านเขาจะอยู่เยอะแถวนั้น ก็อยากให้ใสนะแต่ว่าถ้าเป็นคลองแบบนี้ถ้าจะทำให้ใสก็คงยากนะ ก็คงยากไม่มีทางไม่น่าจะมีทาง คงไม่มีทางนะเพราะว่ามันเป็นคลองแบบนี้ มันคงจะยากนะมันคงยาก ครับไม่ใช่ มันเป็นน้ำใสแล้วมันเป็นคลองแบบนี้คลองที่แบบว่า เขาทิ้งเศษทิ้งอะไรมาเงี้ยมัน จะทำให้ใสเลยคงยาก
ถนนอยู่ไหนหมด เรื่องอะไรอยู่ 75ตั้งแต่เกิดน่ะ เกิดที่เนี่ย ก่อนที่คลองนี้ คลองนั้นแสบก็มีผักมีปลาเก็บกินกันเอง เนี่ยในใต้ถุนเนี่ยน่าโหเละเลย เพราะว่ามันกั้นเขื่อนแล้วใช่ไหมข้างนอกก็ระบายเอาใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวหนูชะเง้อดูดิใต้ถุนน่ะเน่า มันฝนตกมาทีไอ้เศษถนนมันก็ลงมา ดำปิ๊ด ก็ยุงก็เกิดยุงแย่ เน่าเละเลย
น้ำมันก็เน่าเสียขึ้นทุกวันอ่ะเพราะ เรือมันวิ่งเยอะอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง รัฐบาลเข้ามาไม่ค่อยถึงอ่ะ คนในชุมชนแถวนี้ก็เลยแบบต้องพบกับสภาวะน้ำเน่าเสียเป็นประจำอ่ะ ก็เริ่มมีตั้งแต่สร้าง ทางเดินให้คนที่เดินสะดวกแหละแต่ขยะข้างในมันก็ไหลออกจากถนนแล้วก็มากองอยู่ที่แถวชายคลองอ่ะ คนแถวนี้ก็ต้องรับสภาวะขยะมันอุดตันอยู่แถวๆใต้ถุนบ้านเพราะมันไม่มีการระบายออก และอีกอย่างรถขยะมันเข้าไม่ถึงแถวบ้านอยู่แล้ว ก็เหม็นนะแต่คงจะอยู่มานานแล้วแหละมันก็เลยคงจะชินกลิ่นนี้แล้ว มันแก้ไม่หายครับ เพราะว่ารัฐบาลเข้าไม่ถึง คนทิ้งขยะก็มีนะครับส่วนมากมันอาจจะมา จากถนนไหลมาตามน้ำ เพราะว่าน้ำทุกที่มันก็ต้องไหลมาลงคลองครับ ขยะมันก็ต้องมาตามน้ำ ก็อยากให้มีเรือมาคอยเก็บทุกเดือนหรือไม่ก็ทุก2 อาทิตย์ก็ได้ครับ แบบช่วยขยะตามใต้ถุนบ้านมันจะได้หมดไปน้ำจะได้ดูสะอาดขึ้น พอเล่นฟุตบอลมันก็ทำให้ลืมเรื่องน้ำเน่าได้ครับ ได้เจอเพื่อนได้เจออะไร มันก็ทำให้เราสุขภาพจิตเรามันดีขึ้นครับ
ก็เปิดมา10กว่าปีแล้วค่ะพ่อกับแม่เป็นคนเปิด หนูก็เป็นคนดูแลที่นี่ค่ะก็รู้สึกว่าผูกพันกับมันก็อยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเวลามองมันก็เพลินดี น่าสงสารมันอะอยากให้มันอยู่ด้วยนานๆเงี้ย ก็หนูนั่งเรือไปกลับทุกวันก็รู้สึกมันสกปรกนะมันเวลาน้ำมันกระเด็นโดนเสื้อหนูเนี่ยมันก็เหม็นแล้วปลาข้างล่างมันจะอยู่ยังไงอะคะมันสกปรกเวลาหนูบางทีหนูก็เห็นปลามันลอยตายขึ้นมาอย่างเงี้ยก็รู้สึกสงสารมันก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยมาดูแลหน่อยมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะคะมันเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ บางทีหนูยังคิดอยู่เลยนะคะถ้าเกิดแบบอยากทำโรแมนติกให้แฟนอย่างเงี้ยพาแฟนไปนั่งเรือที่คลองแสนแสบดูจากสภาพน้ำแล้วเขาก็คงจะบอกเลิกหนูเลยอะค่ะ
หนูว่ามันน่ารักดีอะค่ะ ตัวเล็กๆน่าเลี้ยง อ้อไปไหนแล้ว เอ้ยเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะพ่อกับแม่ชอบเลี้ยงพี่สาวก็ชอบหนูก็เลยชอบไปด้วย ก็จริงๆหนูก็ชอบหมดแหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกก็ชอบเลี้ยงปลาทองแล้วก็นกยูงมากกว่าหนูว่าตัวมันเล็กๆน่ารักดี จากแต่ก่อนเนี่ยน้ำใสๆแต่ว่าตอนเนี้ยหนูว่ามันเน่าเกินไป ถ้าปลาอยู่หนูว่าก็คง อยู่ไม่ถึงโตหรอกค่ะ ถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากให้ใครเอาไปปล่อยอะค่ะหนูว่าตอนเนี้ยน้ำมันเน่าเกินไปปลาคงอยู่ไม่ได้หรอก